นี่อะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกันได้มาวันนี้ มิสเตอร์บอกว่า นี่คือของขวัญคริสต์มาสละเฮ้เฮ้เฮ้ ดีใจ ไม่คิดว่าจะได้ของขวัญคริสต์มาสเพราะว่า เพิ่งขอ ตังซื้อเลนส์ตัวนี้เพิ่งได้วันนี้เหมือนกัน เนื่องจากว่า ตังตัวเองไม่พอ ก็เลย ขอ เอาบัตรเครดิตจ่าย ก็เลยได้ด้วย งั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไรนะคะ แกะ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  แต่ว่ามันรอวันคริสต์มาสไม่ได้ ก็ มิสเตอร์บอกให้แกะเลย แล้ว จะชวน บิ๋มกับ เจลิกมา หม่ำพรุ่งนี้ด้วยกัน เพราะว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไม่อยู่ อาทิตย์หน้าจะไป นอร์ทดาโกตานะ อะไรนะ อะไรนะ โอ้โห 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 ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว เดาว่า จะเป็น ชีสเค้กเขียนไว้ว่าชีสเค้กนะคะ เดี๋ยวจะ ต้องแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะวันนี้ อันนี้แกะได้นะ แกะดูกันนะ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  แถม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  นี่น่าจะเป็นอะไร แถมแถม เป็นสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต Not for you, for me. Thank you, thank you, thank you. I gonna open this tomorrow. This is cheesecake, right? เย้ เดี๋ยวโทรไปบอกบิ๋มกับใจหลีให้มากินกันพรุ่งนี้ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่
อาทิตย์
อย่างพวกนี้
ะ
นะคะตอนกี่โมงว่า
ก็จะเป็นพวกโรงเรือนก็พวกงานวิจัยจะเสียหาย
บ่ายสองแล้ว
เพราะว่ามันจะเป็นโรงเรือนแล้วมันมันมันเป็นพืชมันจะเคลื่อนย้ายไม่ได้
เดี๋ยวชวนเพื่อนมาตั้งแต่บ่ายมาช่วยกันกินขนม
แล้วก็ตึกหลายๆตึกเนี่ยมันจะเหมือนกับยกจากพื้น่ไประดับหนึ่ง
ยังไงมีตั้งหลายคนแน นี่ตั้งหลายคน
ประมาณสักเหมือนมีบันไดขึ้นไปเป็น step ขึ้นไปอย่างน้อยสักห้าหกขั้นนะคะ
เธอสั่งพิซซ่ามาแล้วก็ มีไวน์
มันก็จะเหมือนกับ
ไวน์ได้มาฟรี ยังไงไวน์ได้มาฟร
แล้วก็อย่างพวกสมุดก็จะชั้นล่างก็จะเป็นลานจอดี
กินกันแล้วก็นี่ไงขนม
Oh, you didn't touch your sandwich.
That looks good too.
ขนม
ธรรมศาสตร์
Everyone
ท่าพระจันทร์ก็ชั้นล่าง
enjoy
Oh yeah, I I don't like that.
enjoy enjoy enjoy.
I like the more. Thank
I want to open this one. What is it? ชีส เค้กนะคะ
This glass?
หน้าตาเป็นยังไง
I don't. I don't have any wine glasses.
เดี๋ยวนะดูสิ
Oh, they're all right. The champagne are good. That's good.
Thank you.
วันนี้ต้องกินกันให้หมดนะคะเพราะว่าที่
Dog,
หน้าไม่อยู่
you want some
นี่ไง
Wow.
น่ากินไหม
โอ้โห
สงสัยจะเสร็จด็อกเตอร์ด็อกเตอร์บิ๋มหรือเปล่า โอเค
<laughs>
จัดการ
เอ <laughs> You never forget that.
ด็อกเตอร์สมจริง Grab it grab it อี <laughs> Okay okay now everybody have the cherry อร่อยไหมคะพี่ดาอร่อยเปล่า
อร่อยค่ะ
เห็นไหม
อุ้ยเป็นสตรอเบอรี่ด้านในด้วยช็อกโกแลต
ใช่ มาไกล
มาไงได้ของดีด้วยถูกใจ
ของดีนี่อะไร อร่อยไหมกินยัง
อร่อยค่ะ
โอ้โห นี่มีทั้งแก้ว โอ้โห คนนี้มีพร้อมเลยอ่ะ สองมือสองไม้ โอ้โห
กำลังจะหยิบละชิ้นไหนดีอ่ะ
โอ้โห เป็นไงของขวัญคริสต์มาสเราปีนี้
เอาสีขาวดีกว่า
ใช้ได้
You get Why this one is so huge? I think that one is
Everybody thank you thank you มิสเตอร์ก่อน Thank you.